เราแจกยากจังอ่ะเราแจกก่อนตัวหนึ่งนะฮะ นะครับอ่ะนะครับเราฟังเพลงแรกก่อนดีกว่านะเดี๋ยวเราค่อยแจกนะครับมา ก่อนที่จะร้องนะขอดูความพร้อมเพรียงของชาวโคราชหน่อยได้ไหมครับ เอาเสียงก่อนดีกว่าขอเสียงกรี๊ดหน่อยเร็ว สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ ไม่ใช่ผู้วิเศษ ไม่ได้พร้อมและดีมากมาย รู้ว่าฉันเป็นใครรู้ไหมครับว่าเราเป็นใคร ไม่เคยอยู่ในสายตา เธอแค่คน พิเศษ ที่เคยพบมาขอบคุณมาก รู้เธอสูงเกินกว่า จะไปคว้าเธอมาครอบครองอันนี้ดีกว่า ถ้าเราไม่ทำอะไรให้รู้ว่าฉันไม่จริงใจ เธอคงไม่รู้ว่าใคร แอบเก็บอะไรไว้ในใจ มาฟังหน่อย บอก ใคร ที่เก็บ ไม่ไหว ใจ บอก ไป อยาก เธอ อยากเก็บมันไว้ แค่เธอ ไม่พูดได้ไหม นี่คือ พิเศษ แต่ร้องให้เธอได้ฟัง ให้รักให้รู้บางอย่าง ที่ค้างอยู่ในหัวใจ ถ้าเราไม่ทำอะไรให้รู้ว่าฉันไม่จริงใจ เธอคงไม่รู้ว่าใคร เก็บอะไรไว้ในใจ ใครร้องได้บ้าง ไม่นานคงทนไม่ไหว เสียงมันดังข้างในใจ อยากบอกออกไป ให้เธอรู้ แค่เพียงคำนี้ ไม่อยากเพียงคำว่ารัก เธอไม่ใช่ ไม่อยากเก็บมันไว้ฉันไม่โกรธ แค่เธอเป็นคน บอก ช่วยร้องหน่อยบอกว่ารักคนเดียวได้ไหม ที่เก็บไว้นานคงทนไม่ไหว เสียงมันดังข้างในใจ อยากบอกออกไป ให้เธอรู้แค่เพียงคำนี้ อยากเพียงคำว่ารัก เธอไม่ใช่ ไม่อยากเก็บมันไว้ฉันไม่โกรธ แค่เธอเป็นคน ก็พอ แค่เพียงคำนี้ ไม่อยากเพียงคำว่ารัก เธอไม่ใจ อยากเก็บไว้ แค่เพียงเบาๆก็พอ เย้ขอบคุณมากครับ นะก็ อะไรนะ ตุ๊กตาเหรอ เราแจกได้นะฮะแต่ว่า มันเหลืออยู่กี่ตัวนะ1 2 3 4นะฮะ5 6 7นะเหลือ7ตัวนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งรีบนะฮะเรามีเพลงอีกหลายเพลงที่ให้ร้องนะฮะ ตะกี้นี้นะเพลงแรกมานะฮะเราก็เสียเลือดเรียบร้อยแล้วนะครับแหม แต่ไม่เป็นไรนะเขาบอกว่าการที่เราเสียเลือดเนี่ยนะฮะมันแสดงให้เห็นว่าเราทุ่มเทนะ แล้วแสดงว่าชาวโคราชนี่รักเราแบบถึงเลือดถึงเนื้อเลยทีเดียว จริงไหม ได้นะครับอุ๊ย ทำไมมีคนหน้าตาคล้ายๆเราอยู่ตรงนั้นนะฮะ แต่รู้สึกว่าอันนั้นหน้าตาดีกว่าเรานะ <laughs> นะครับวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าดีใจนะครับที่ได้มาร่วมงานกับทาง Toyota นะครับแล้วก็เจอกับชาวโคราชทุกคนนะครับ แต่เสียดายอย่างหนึ่งนะฮะเสียดายมากนะครับที่ได้มีโอกาสลงมาช้ามากนะครับ จริงๆตอนเย็นเนี่ยเป็นช่วงที่เหมาะสมกับ ผู้ชายอย่างเรานะฮะ เข้าใจหรือเปล่า เข้าใจว่าอะไร พิตตี้กลับหมดแล้วอะฮะ แล้วจะเหลืออะไรให้ผมดูนะฮะ นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูน้องแก้มในรถก็ได้นะฮะพอๆกันนะฮะเซ็กซี่พอๆกัน